ลูกพี่ โอ้โห ยังไม่เลิกอีกนะ
นะเร่งเร่งงาน
ผม ผมปิดร้านแล้วนะ
ไปเลยปิดแล้วไปเลยเอ๊ะก่อนไป
โอ้โห
จำได้ไหมเนี่ย
อีกคันไหนนะโอ้ยอีกคันนั้นแน่เลยนะอีกคันที่ว่า
ฝาก ฝากเพื่อนๆนี้
แดงแดงอะ
เออไอที่ ลงคลิปไปที่บอกว่าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอะเนี่ยวันนี้มาอัปเดตความคืบหน้าครับสองวัน เมื่อวานนี้ยุ่งไม่ได้ทำเลยมาทำวันนี้ เริ่มประกอบ เครื่องกับสภาพ
สองวันเอง
ก่อนประกอบ ก่อนประกอบเฟรมให้ดูนี่ก่อนไง body ภายในประมาณไหนนี่มาดูนี่ชุดบนเป็นไงวันนั้นที่ไม้แตกที่ตัดหน้ากากเป็นไง นี่ไหมจัดให้ใหม่แล้ว นี่ปั๊มบงปั๊มบนเป็นไง
ปั๊มใหม่
นี่ไฟลงไฟหน้าไฟเลี้ยว
ไฟหน้าเบิกใหม่
นี่ไล่มาสายนี่ดูหูดูหูดูหู นี่เป็นไงโอ้โหนี่นี่นี่ดู กระบอกโช้คปั๊มสาย นี่ล้อดุมโอ้ เป็นไงนี่นี่ดูดูฝาดูฝาเสื้อไม่ต้องไปดูนะเสื้อยังไม่ได้ยังไม่ได้ล้างมึงไปคว้านมาเดี๋ยวพอไล่เครื่องสมบูรณ์เสร็จปุ๊บก็มาเก็บล้างรายละเอียดอีกทีนึงเป็นไงสีคงสีแข้งเครื่องนี่เจ็บหนักเลย เห็นไหม
โอ้โห แข้งนี่เงาตาแตกเลยว่ะไอ้ห่า
นี่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนี่ดูมะพร้าวนี่จากจากเหลืองๆมาแล้วเป็นไง
ขาวโบ๊ะ
อืมน้ำยาตาผีบอกเป็นไงนี่ท่อเธอเปลี่ยนให้ใหม่นะเนี่ย โช้คหลังสีอาร์มสีอะไรเก็บให้หมดอ่ะ
เฮ้ยยูบ็อกก็เปลี่ยนนี่วะ
นี่อยู่บล็อกแท้เบิกนี่นี่ อันนี้จะเล่าถึงเรื่องเครื่อง ตอนแรกว่าไม่เป็นไรมาก คอเวียงลูกปืนข้างคอก้าน แกนเกียร์แกนสเตอร์ คว้านลูกสูบแหวนวาล์วเวิร์หมดเลยนะ ไม่รู้จะขายเท่าไหร่เลยเนี่ยคันนี้ ขาดทุนขาดทุนขายแรกเดี๋ยวใครใครสนใจจองก็ได้เลยคันนี้ เป็นไง ความคืบหน้าประมาณนี้ไม่มีอะไรมากวันนี้ เออเป็นไง ดูแต่ตรงที่ดีๆนะอันไหนไม่ดีอย่าไปดู ดูแต่ตรงที่ดีๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ ใส่ผงใส่เฟรมเรียบร้อยสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีว่าจะออกมาสวยแค่ไหน เป็นไง